ไอ้เนี่ยเวลาพวกนายพลอ่ะ มันบริหารในห้องแอร์ มันได้รับส่วยที่ปีนึงเป็นร้อยล้าน รับทีเป็นร้อยล้าน มันไม่มาสนใจที่ชาวบ้านทำอาหารให้ทหารกินหรอกเพราะมันไม่ได้แดก ตัวคนที่สั่ง คนที่แดกอ่ะ คือพวกนายพล ที่อยู่ในห้องแอร์พวกนี้มันเหี้ย เหมือนกับระบบในกระทรวงกลาโหมอ่ะ พวกอำมาตย์ ก็เข้ามาก้าวก่าย ตำแหน่งหน้าที่ที่ข้าราชการเขาทำงานในกระทรวง คนที่ ทำงานเติบโตมาทางสามย่านโดนเด้งหมด อำมาตย์จะเอาคนของมัน เข้ามามีอำนาจในกระทรวงกลาโหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยขณะนี้ บ้านเมืองเรา อำนาจ ไม่ได้เป็นของประชาชนแล้วนะ มันตกอยู่ในมือของอำมาตย์ไม่กี่กลุ่ม รู้หรือเปล่า เหมือนกับเขมรตอนเนี้ย มันมีประชาชนบอกว่าทำไมแม่ลีน่าไม่ไปชายแดนแล้ว เราสู้ไม่ไหวกับกลุ่มอำมาตย์ ที่มันร่วมมือกับเขมรโกงชาติบ้านเมืองขายชาติตัวจริง สู้ไม่ไหว กับกลุ่มพวกนี้ ข้าราชการ ในกระทรวงกลาโหมเขาโกรธแค้นกันหมดเขาไม่พอใจกันหมด เขาตั้งใจทำงานเติบโตตามสายงานแต่กลุ่มอำมาตย์ เอาคนตัวเองเข้ามา ยึดอำนาจกระทรวงไปหมด คนเติบโตตามสายงานโดนทีบตรงหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในระบบของประชาธิปไตยของไทย ประชาชนไปเรียกร้องไปต่อสู้ ทำไม่ได้ เพราะไอ้ทหาร สายอำมาตย์ ที่มันอยู่ในพรรคทัพภาค มันร่วมกันรับสินบนจากเขมรร่วมกันมีผลประโยชน์จากเขมร อันนี้ไอ้ที่ทหารหน้างานเนี่ย มันน่าสงสารเงินเดือนมันน้อย มันแค่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นายสั่งมา ไม่ทำ ก็ติดคุก ขอพี่น้องชาวหนองจันหนองญาติแก้วใจเย็นๆเราทำอาหารให้ทหารกันผู้น้อยไม่กินน่ะ เงินเดือนมันน้อย บางคนเป็นทหารออนไลน์ เดือนแค่ 9,000 สมัครทหารออนไลน์ บางคนเป็นทหารเกณฑ์เพิ่งเกณฑ์มา เดือนเมษายนแล้วก็บอกอยู่ทำงานเลย เงินเดือนก็น้อย 9,000 บาท โดนหักค่าอาหารค่าเครื่องแบบอะไรอ่ะก็เหลือไม่กี่พัน เขาไม่มีปัญญาซื้อกินหรอก ถ้าพ่อแม่เขาจนครอบครัวเขาจน นอกจากทหารคนไหนครอบครัวมีเงิน แต่ว่าถูก บังคับให้มาเกณฑ์ทหารใช่ไหมโดนใบแดงอย่างเงี้ย อันนี้อยากให้พี่น้องชาวหนองจานและชาวหนองหญ้าแก้วเข้าใจด้วย อันนี้คือช่วงนี้แม่ถึงไม่เดินทางไปชายแดนเลยไง เพราะเรารู้ว่า มันอีกไม่กี่วันเองวันนี้27ไอ้แม่ทัพภาคหนึ่งมันอยู่ได้ถึง30มันยังมีอำนาจอยู่ แม่ทัพภาคหนึ่งมันเป็นคนของไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา มันจะได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในปี70เขาวางเอาไว้หมดแล้ว เพราะว่าไอ้สามปอเนี่ย มันมีผลประโยชน์ กับเขมร เข้าใจหรือเปล่า เขารับสวยรับอะไรมาปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้าน เขามีผลประโยชน์ร่วมกัน ก็อยากให้ชาวบ้านหนองแจนหนองหญ้าแก้วใจเย็นๆที่ท่านไปด่านะมันเป็นทหารชั้นผู้น้อยอ่ะมันไม่มีอำนาจอ่ะคนที่สั่งมันคือแม่ทัพภาคหนึ่ง แล้วก็ผบ.ทบ.ผบ.สูงสุด ก็ในกระทรวงกลาโหมยังเกิดปัญหาเลย ข้าราชการทำงานมาตามสายงานบางคนทำมา30 ปี40 ปี จะได้เลื่อนยศทำขึ้นตำแหน่งก็ ไล่เขาออกหมดเลย ย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีไม่เลื่อนยศให้ด้วย แล้วก็เป็น กลุ่มอำมาตย์ที่ว่าเอาคนของตัวเองเข้ามามีอำนาจในกระทรวงกลาโหมยึดอำนาจไปหมด ข้าราชการก็ปั่นป่วนหมดในกระทรวงกลาโหมเครียด ไม่มีความสุขทำงานตั้งใจทำงานมาตามสายงานเพื่อจะได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แต่ถูกกลุ่มอำมาตย์ส่งคนของตัวเองเข้ามา ยึดตำแหน่งในกระทรวงกลาโหมไปหมด อันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนี้เราคนไทยนะรักชาติ เราก็อยากจะไปแสดงอัตลักษณ์ ไปต่อสู้แสดงให้เขมรเห็น แต่ ไอ้พวกทหารที่มันเกี่ยวข้องกับพวกอำมาตย์ มันกุมอำนาจอยู่ อำมาตย์เข้ามาเสือก กับอำนาจของระบอบประชาธิปไตยที่คนไทยเป็นเจ้าของอำนาจ เข้าใจหรือเปล่า ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยน่าสงสาร ประเทศเราชิบหายแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหาเรื่องเขมรบุกรุกที่เรา ก็มาจากกลุ่มอำมาตย์พวกนี้ มันเหี้ย ขายชาติตัวจริง มีคนมาด่าฉันบอกว่าฉันเนี่ย เมื่อวานนี้ไปที่หน้าเรือนจำคลองเปรมไปให้กำลังใจทักษิณกับทำยำวุ้นเส้นกับยำมาม่ากับส้มตำไปแจกเพราะฉันทำน้ำยำนี่ขาย ฉันก็เลยทำยำมาม่าโชว์ยำทำส้มตำยำวุ้นเส้นแล้วก็ขนไปให้กิน40 ถุง เราก็ไม่มีเงินหรอกแล้วทำเนี่ย2 ขวดร้อย2 ขวดร้อย2 ขวดร้อยมีค่าส่ง100นะ แล้วก็อันนี้มีซอสผัดกะเพรานะ2 ขวดร้อย2 ขวดร้อยแล้วก็มีซอสหมี่คุกนะ2 ขวดร้อย2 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 ขวดร้อย ซื้อกี่ร้อยขวดก็ค่าส่ง100คิด100เดียวเท่านั้นค่าส่ง เนี่ย เราก็เอาไปให้ กำลังใจทักษิณแล้วก็ให้พี่น้องเสื้อแดงตรงนั้น ไปให้เขากิน โอ้ยอีพวกสลิ่มมาด่ากูว่ากูขายชาติ บอกว่ากูเปลี่ยนสีเป็นจิ้งจกสองสี อีสัตว์กูยังไม่เคยสังกัดพรรคไหนเลยกูจะเป็นจิ้งจกสองสีได้ยังไงอีสัตว์อีเหี้ยอีสลิ่มอีควายดอกทองหน้าโง่อีพวกเหี้ยพวกนี้ประเทศชาติไม่เจริญอ่ะ กูจะบอกให้เลย กูจะขายชาติได้ยังไงกูไปเยี่ยมทหารตั้งแต่มิถุนายน กูไปเยี่ยมตั้งแต่ปราสาทตาเมืองคมปราสาทตาควายช่องบกช่องอานมาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารฐานบ้านชำราชจังหวัดตราด สระแก้วบ้านหนองจาน สระแก้วตรงด่านกูเอาถุงเท้าเอาเสื้อผ้าไปให้เขาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารภูมิสลอน ช่องสงามช่องจอม สายตะกูกูไปมาหมดกูลงพื้นที่มาหมด อีสัตว์มาบอกกูขายชาติ คนที่ขายชาติตัวจริงคือไอ้สามปอ ที่มันปล้นอำนาจประชาชนมีอำนาจมา10 ปีแล้วก็ยกแผ่นดินไทยนะให้เขมรสร้างบ่อน นั่นแหละสามตัวนั้นนะขายชาติตัวจริงพวกอำมาตย์นั่นแหละขายชาติตัวจริง รู้หรือเปล่าอีพวกสลิมหัวควายอีพวกโง่ สมองหมาปัญญาควายคนที่ขายชาติตัวจริงคือพวกอำมาตย์ มันเป็นทหารแท้ๆมันต้องปกป้องอธิปไตยแต่มันทำเป็นมองไม่เห็น ท่าเส้น จังหวัดตราด ที่มันสร้างถนนงบ51 ล้านเนี่ยอยู่ในยุคของที่ไอ้ประยุทธ์3 ป.เป็นนายกเป็นรัฐบาล มึงว่าเหี้ยไหมล่ะ เอาภาษีประชาชน51 ล้านไปสร้างถนน4 เลนลาดยางอย่างดีเลยเพื่อให้คนไปเล่นการพนันที่บ่อนของไอ้เขมร ใครขายชาติตัวจริงอิสลิมอิสัต มาบอกว่ากูเป็นสองสี บอกว่ากูเป็นคนขายชาติอีสัตว์ มึงดูทหารในวันนี้เห็นไหมอ่ะ คนแถวนั้นเนี่ยเขาเอาธงชาติวันนี้เป็นวันธงชาติไทย เขาจะเข้าไปทหารยังไม่ให้เข้าเลยมึงเห็นหรือเปล่า อีสัตว์ ทหารเขาประกาศแล้ว ภาคอีสานก็เหมือนกันบอกว่าตอนนี้มันมีรบกันเดี๋ยวมันยิงปืนใหญ่มา มันตั้งปืนมาทางบ้านเรา ช่องบกเมื่อวานนี้มียิงแต่ว่ายิงยังไม่มีประชาชนล้มตายบาดเจ็บทหารยังไม่มี มันยิงระเบิด มากับกระสุนปืนมา เขาว่ากลัวประชาชนไปแล้วเดี๋ยวอันตรายแล้วก็แบบไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรแล้วเดี๋ยวทำให้เขมรมันรู้ จุดพิกัดแล้วมันยิงปืนใหญ่มาทหารเขาจะไม่ปลอดภัยเขาก็ประกาศแล้วว่า ถ้าต่อไปนี้ใครจะเอาของไปให้ทหาร ต้องแจ้งล่วงหน้า3 วันเข้าไปที่ฐานเลยไม่ได้ แล้วต้องไปยังจุดที่เขากำหนดให้เท่านั้น เข้าใจหรือเปล่าไอ้พวกสลิ่มหน้าโง่ไอ้พวกควายมาคอมเมนต์เนี่ยไอ้สัตว์ บล็อกให้หมดแล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งความเอามึงเข้าคุกด้วยไอ้พวกสลิ่มหน้าโง่ก็เพราะพวกมึงนั่นแหละคือพวกทำลายชาติ เปลี่ยนสมองคิดซะว่าบ้านมึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าไอ้พวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์ นั่นแหละขายชาติตัวจริง กูเป็นเพียงแค่คนที่ จนจน เอาเงินไปแจกประชาชนที่มันอพยพไปเยี่ยมเขาที่ศูนย์พักพิงสุรินทร์ศรีสะเกษกูหมดไป200,000กูจนกูก็ให้คนละ20ให้ไป10,000 คน แล้วกูก็ซื้อของไปให้ทหารเงินกูทั้งนั้นกูไม่ได้รับบริจาคใครไอ้สัตว์ บอกว่ากูรับแจ้ง ทักษิณไป หรือเสื้อแดงไปเขาไม่ได้จ้างกูไอ้สัตว์ กูทำน้ำยำนี่ขาย แล้วกูก็ทำยำวุ้นเส้นที่เป็นกะละมังทำ ยำมาม่าเป็นกะละมังส้มตำเป็นกะละมังกูก็ตักใส่ถุงใส่ถุงเป็น40 ถุงแล้วก็ไปให้เขาที่ เรือนจำคลองเปรมไม่ให้กำลังใจทักษิณมีอะไรไหม บอกทำไมลีน่าเมื่อก่อนด่า เพื่อไทยกูไม่ได้ด่าทุกคนกูด่าเฉพาะเวลามันทำ เกี่ยวกับนโยบายมัน ที่มันไม่ถูกต้อง อีสัตว์มึงเดี๋ยวนี้ทำไมเปลี่ยน เป็นจิ้งจกสองสีมาให้กำลังใจ ทำไมต้องให้กำลังใจทักษิณให้กำลังใจเสื้อแดง ก็เพราะว่าหลังจากเกิดสงครามเราก็เลยรู้ไง สื่อมวลชนเขาขุดคุยชาวบ้านเขาขุดคุยวีระสมความคิดกดใคร พ่อเลี้ยงโจ พวกลังเจลูกชายสนธิลิ้มทองกุลขุดคุย สนธิลิ้มทองกุลขุดคุย จนเรารู้ไง ว่าที่เราเสียแผ่นดินนั่นน่ะ11 จุดน่ะที่เขมรเอาไปเป็น10 ปีอยู่ในยุคสมัยของไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา3 ปประวิตรไอ้ปอก3คนนี้แหละ กูถึงได้เปลี่ยนมาให้กำลังใจ ทักษิณไงเข้าใจยังไอ้พวกสลิ่มหน้าโง่ไอ้ควายแค่นี้ยังไม่มีสมองอีกเหรอไอ้สัตว์